เคยสงสัยไหมครับ ทำไมพักหลังเราถึงเห็นนักเตะญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ ได้ไปเล่นในพรีเมียร์ลีกมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้มาแค่เล่นเป็นตัวประกอบนะครับ แต่บางคนกำลัง “เปลี่ยนเกม” ให้กับสโมสรบางสโมสรในอังกฤษอย่างแท้จริง วันนี้เราจะพาไปดูว่าทำไมตอนนี้นักเตะจากเอเชียถึงกลายเป็นเป้าหมายใหม่ของสโมสรในอังกฤษ และนี่คือเรื่องราวของการปฏิวัติแบบเงียบๆที่คุณอาจยังไม่รู้ก็ได้ ต้องย้อนกลับไปในปี 2013 เมื่ออาร์แซน เวนเกอร์ ตำนานผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลเคยพูดไว้อย่างชัดเจนว่า ตลาดนักเตะญี่ปุ่นคือพื้นที่ใหม่ที่น่าสนใจที่สุด และเขาก็ไม่ได้พูดเล่น โดยเขายังบอกอีกว่า นักเตะจากญี่ปุ่นมักจะมีความเร็ว มีเทคนิคที่ยอดเยี่ยม มีวินัยสูง และที่สำคัญ ค่าเหนื่อยยังไม่แพง มากไปกว่านั้น เหตุผลหลักมีหลายข้อเลยครับ อย่างแรกคือกฎวีซ่าใหม่หลัง Brexit การที่สหราชอาณาจักรแยกตัวออกจากสหภาพยุโรปทำให้ทีมจากอังกฤษหันมามองนักเตะนอกยุโรปมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเตะที่ติดทีมชาติบ่อยๆ อย่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ โดยที่ประเทศเหล่านี้มีพัฒนาการของทีมชาติที่โดดเด่นอย่างก้าวกระโดด ตัวอย่างประเทศญี่ปุ่นที่ตั้งเป้าคว้าแชมป์โลกไทยในปี 2050 จุดสำคัญคือราคาที่น่าคบ โดยนักเตะจากเอเชียบางคน ค่าตัวไม่ถึง 5 หรือ 6 ล้านปอนด์ด้วยซ้ำ แต่ฝีเท้าพวกเขาเหล่านี้อยู่ในระดับที่เล่นในยุโรปได้อย่างสบายๆ เช่นโคตะทาคาอิที่สเปอร์เพิ่งคว้าตัวมา หรือพาร์คซึงซูของนิวคาสเซิล ณ วันนี้มีนักเตะญี่ปุ่นถึง 5 คนในพรีเมียร์ลีก และอีก 9 คนในแชมเปี้ยนชิพที่โลดแล่นอยู่ในฟุตบอลลีกสูงสุดของอังกฤษ ซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีนักเตะเกาหลีที่ช่วยปูทางไว้แล้ว และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นก็คือปาร์คจีซองที่ได้ย้ายเข้ามาอยู่กับแมนยูเมื่อปี 2005 การซื้อนักเตะจากเอเชียไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอลครับ แต่มันยังเกี่ยวข้องกับกลยุทธ์ธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างฐานแฟนบอลในเอเชีย ส่งผลในการเพิ่มยอดขายสินค้า และขยายตลาดสโมสรไปทั่วโลก ลองดูตัวอย่างของซอนฮึงมิน ที่ทำให้สเปอร์มีแฟนบอลในเกาหลีใต้เพิ่มขึ้นหลายล้านคนเลยทีเดียว และยอดขายเสื้อพุ่งทะยานแบบไม่น่าเชื่อ แนวโน้มนี้ยังจะเติบโตต่อไปครับ เพราะอังกฤษเองก็เริ่มให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าสัญชาติ และนักเตะเอเชียก็พิสูจน์ให้เห็นว่า ฝีเท้าของพวกเขาไม่แพ้ใคร อาจจะอีกไม่นาน เราอาจจะได้เห็นนักเตะญี่ปุ่น หรือเกาหลีใต้ ก้าวขึ้นมาเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกหรือกัปตันทีมระดับท็อป 6 ก็ได้ เจาะเบื้องหลังที่นักเตะเอเชียในยุโรปนั้นโดดเด่นในปัจจุบัน ซึ่งพวกเขาไม่ได้มาเพราะโชคช่วย เบื้องหลังความสำเร็จของพวกเขาคือระบบ ระบบที่สร้างนักเตะตั้งแต่เด็ก ระบบที่ประเทศของเขาวางไว้เพื่อพัฒนาแบบยั่งยืน ทำไมญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ถึงผลิตนักเตะไปยุโรปได้เรื่อยๆ จีนแม้ยังไม่ปัง แต่ก็ลงทุนระดับชาติในระบบเยาวชน คำตอบอยู่ที่ แนวคิดการปลูกฝังกีฬาตั้งแต่ระดับรากฐาน อย่างญี่ปุ่น โดดเด่นทางด้านวินัย เทคนิค และระบบที่ดี ช่วยเปิดโอกาสให้นักเตะเยาวชนมากขึ้น ญี่ปุ่นมีระบบที่เรียกว่า Double Pyramid ฝั่งหนึ่งส่งเสริมให้เด็กเล่นฟุตบอลอย่างสนุก อีกฝั่งเน้นหาดาวรุ่งจริงจัง นักเตะสามารถเลือกเส้นทางได้หลากหลาย ทั้งผ่านโรงเรียนมัธยม มหาวิทยาลัย หรืออะคาเดมี่ของสโมสรอาชีพ มีการแข่งระดับเยาวชนจริงจังทั่วประเทศ เช่น Prince Takamado Trophy สำหรับ U18 และลีกเยาวชนระดับประถันตาที่คัดจนถึงทีมชาติ สมาคมฟุตบอลญี่ปุ่น ร่วมมือกับฟีฟ่าพัฒนาศูนย์ฝึกทั่วประเทศ และสนับสนุนเด็กๆ ตั้งแต่อายุ 12 ปีขึ้นไป ทาเกฮิโร่ โทมิยาสึ มาจากทีมโรงเรียน ต่อด้วยอะคาเดมี่ท้องถิ่นก่อนมาอาร์เซนอล คาโอรุมิโตมะ ฝึกในมหาวิทยาลัย 4 ปีก่อนมาอังกฤษ นักเตะญี่ปุ่นหลายคนคือผลิตภัณฑ์ของระบบที่ดีต่างหาก ไม่ใช่โชคหรือพรสวรรค์เฉยๆ เกาหลีใต้ เน้นพัฒนาร่วมมือกับยุโรป สมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้ เดินหน้าเซ็น MOU กับประเทศฟุตบอลชั้นนำ เช่นเบลเยียม โครเอเชีย และสโมสรระดับท็อปอย่างบาเยิร์นมิวนิก เป้าหมายเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้บวกกับเปิดทางให้นักเตะเยาวชน ไปฝึกที่ยุโรป แล้วกลับมาช่วยยกระดับทั้งนักเตะและโค้ชในประเทศ โดยโรงเรียนมัธยมและมหาวิทยาลัยก็มีส่วนสำคัญ แต่สมาคมต้องการให้ประสบการณ์ยุโรปเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต นอกจากนี้ยังมีระบบการแข่งขันที่เข้มข้น และสโมสรเคลีกเริ่มส่งนักเตะเยาวชนไปเทรนต่างประเทศมากขึ้น ซอนฮึงมิน ที่ฝึกในเยอรมนีตั้งแต่วัยรุ่น ก่อนก้าวสู่สเปอร์ อีกังอิน จากอะคาเดมี่ของบาเลนเซีย สู่ตัวหลักทีมชาติเกาหลี เกาหลีใต้มองว่ายุโรปคือห้องเรียนของนักเตะเอเชีย และพวกเขาลงทุนกับการเรียนรู้นั้นอย่างจริงจัง จีน ฐานรากใหญ่ที่สุดในเอเชีย รัฐบาลจีนตั้งเป้าเปิดโรงเรียนฟุตบอลทั่วประเทศ ตั้งแต่ประถมถึงมัธยมกว่า 50,000 แห่งภายในปี 2030 ฟุตบอลถูกบรรจุในหลักสูตรการศึกษา เด็กๆ ต้องฝึกและเรียนไปพร้อมกัน สร้างอะคาเดมี่ระดับโลก ซึ่งใช้โค้ชชาวสเปนมาช่วยฝึกแบบติกิตากา ตั้งแต่วัย 8 ถึง 9 ขวบแล้ว แม้ยังส่งออกนักเตะระดับโลกไม่มากนัก แต่จีนก็ถือเป็นประเทศที่ลงทุนกับอนาคตมากที่สุดในเอเชีย ฟุตบอลมันไม่ใช่แค่เรื่องของสนามหญ้าอีกต่อไป แต่มันคือการมองอนาคต เห็นโอกาส และกล้าที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ คุณล่ะ คิดว่านักเตะจากเอเชียคนไหนจะเป็น “ตำนาน” คนต่อไปในพรีเมียร์ลีก คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะครับ และถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องราววงในจากโลกฟุตบอลทั่วโลก!